โอ้โห นี่คือฝีนะที่ไปผ่าที่โรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ทีนี้ พี่เจ๊ยไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยปล่อยไว้หลายวันแบบพี่เจ๊ย ฝีเนี่ยนะคะ ที่มันไม่ใช่สิวปกติที่ขึ้นตามหน้า นะ วิธีสังเกตเนี่ยมันจะขึ้นตามร่างกาย แล้วดูเผินๆมันจะคล้ายๆสิว แต่ว่า ฝีเนี่ยหนองเนี่ยมันจะอยู่ด้านในผิวหนังแล้วนะคะ มันก็จะลามไปเรื่อยๆของพี่เจ๊ยเนี่ย มันก็จะเป่งขึ้นเป่งขึ้นแล้วกดมันก็เจ็บ นะ วิธีสังเกต แล้วมันก็จะ เป็นเหมือนเม็ดสิวออกมาที่แรกมันก็เล็ก ทีนี้พอปล่อยไว้หลายวันมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทีนี้พี่เจ๊ยก็ ไปซื้อกอเอี๊ยะมาแปะเอง ซื้อยาฆ่าเชื้อมาทานเอง แต่มันก็ คือร้านยาเขาบอกว่าจริงๆต้องไปหาคุณหมอให้ผ่าออกเลย ทีแรกก็ยังไม่เชื่อร้านยานะ ก็จะลองใช้กอเอี๊ยะแปะอีก สักเขาให้มา4แผ่นแต่แปะไปได้แค่2แผ่น ทีนี้ก็ เลยว่าพี่สาวก็เลยบอกว่าไปหาหมอดีกว่า ก็เลยสรุปตัดสินใจไปหาหมอก็ได้ต้องผ่านะคะ ผ่าฝีออกแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องไปล้างแผลทุกวัน เพราะแผลค่อนข้างใหญ่นะคะ กว่าจะตื้นเนี่ยคงใช้เวลาอีกหลายวันมากเลยดีไม่ดีเป็น2อาทิตย์เลย เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตนะ ถ้ามีอะไรแปลกๆเป็นอาการบวมแล้วมีเม็ดขึ้นมาเนี่ย แล้วลักษณะมันจะเหมือนสิว แต่จริงๆไม่ใช่สิว ให้เพื่อนๆรีบคิดไว้เลยว่ามันคือฝี อย่าปล่อยไว้นานนะคะ เพราะว่าถ้าได้รับการรักษาไวขึ้น แผลเราจะได้ไม่ใหญ่นะคะ จะได้ไม่เหมือนของพี่เจ๊ยเนี่ย ของพี่เจ๊ยแผลค่อนข้างใหญ่เลย เพราะฉะนั้นวิธีสังเกตนะคะ อย่างที่บอกมันจะบวมเป่ง แล้วเวลากดก็เจ็บ แล้วมันจะเป็นเม็ดโผล่ขึ้นมาคล้ายๆหัวสิว แต่จริงๆไม่ใช่ นั่นคือฝีนะคะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้คุณหมอผ่าออกทันทีเลยนะคะ